เต๋าเต๋าอ่ะถ้าถ่ายวันสระบุรีน่ะ
ครับ
พวกเต๋าไปส่งอันเด็กๆอ่ะก็มาทันอยู่ใช่ไหม
มาทันครับผม
เพราะว่าบางทีอันเอื้อยน่ะขี้ข้านไปขอนแก่นน่ะเพราะว่า
อืม
เดี๋ยว
เพื่อ
วันที่เท่าไหร่ครับน้ำเพชร 21ทันครับผมมาทันครับ
21 21 21ค่ะ เดี๋ยวพี่ค่อยแบบถามบิ๊กก็ได้
แต่ว่าเขาอันนี้เรารอบิ๊กถ่ายได้
ได้ครับ
ใช่ค่ะ แต่ว่าถ้าแบบ นี่แหละสระบุรีไปแถบอย่างนั้นไปอย่างเงี้ยนะคะ
ได้ครับผมได้ครับ มาทันครับผม
อ่ะต้องสิต้องถามอันลูกชายกันเนาะ
อ่า
จ้ะ เพราะว่าลูกชาย
ทั้งหมดทั้งมวลรอบิ๊กแหละ
ช่วงนี้อันนั่งฮอตคือนั่ง เขาก็อยากไปแย่งคิวนั่ง
แล้วไม่ลองแต่งหน้าก่อนก็จะรู้เหรอว่ารอดไม่รอด
ข้างนอกดำดง
ไม่
ใช่
มัน
ลองแต่งหน้ากับ
ใช่
รับเดี๋ยวนี้ออกรับเอง
เพราะตามว่าอันลองว่า
ใช่ใช่ ของเฮาจาก
คุณนนท์มาทำอะไร
วันนี้มาถ่าย MV พี่จินครับผม
เพลงอะไรครับ
เพลงเสียงลมตีภูใช่ไหม
เสียงลมตีปู
เสียงลมตีภูใช่ครับ
บรรยากาศเป็นยังไงบ้างครับคุณนนท์ครับ
บรรยากาศตอนนี้ก็คือเริ่มอากาศเย็นลงครับ
อากาศเย็นลง
แล้วก็ลมพัดโอ๊ยสบายจริงๆมันมีลมครับผม
ครับ อืม
มันมีลมมันก็เลยรู้สึกว่าไม่ร้อนครับผมแล้วก็มีต้นไม้เยอะๆอะไร
มันเข้ากับบรรยากาศ
เข้ากับบรรยากาศเสียงลมตีภู
โอ้โห
ฝากติดตามนะครับสุดยอดจริงๆ
น้องแน็กสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้มาทำอะไรครับน้องแน็กครับ
วันนี้มาเต้นค่ะ
อ้าวรายงานตัวทุกคนเกิดน้องต่อครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
น้องมินครับสวัสดีครับผม ทุกคนมาทำอะไรครับวันนี้ครับ ทีมงานครับผม
วันนี้เรามา ถ่ายทำ
มา
ไปนั่งรถไปกระเป๋ารถเมล์
ครับผมมาเป็นก็คือว่านี่คือรายงานตัวก็คือคุณนนท์น้องแน็กน้องมิ้นน้องต่อ นี่คือทีมงานเต่างอย
เต่างอยครับรุ่น
เป็นไงบ้างมาบรรจบกันมีความรู้สึกยังไงครับผม
มหัศจรรย์มาก
มหัศจรรย์
ถ้าไม่
สุดๆ
ได้คุณแม่นี่แบบว่าไม่ได้มาเจอกัน
เล่าให้ฟังหน่อยมันเกิดอะไรขึ้นคุณนนท์
คือก็คือเหมือนประมาณว่าแตกต่างคนคือแบบต่างมีหน้าที่ครับแล้วก็แยกย้ายอะไรอย่างเงี้ยครับใช่ครับผมก็คือแต่วันเนี้ยคุณแม่บอกว่าเอามารวมกันเลย
อ๋อ เพลงนี้เลย
เพลงนี้เลย
คือนานแล้วใช่ไหมครับกี่ปีแล้วน้องต่อกี่ปีแล้ว จำได้ไหม
6 ปีแล้วครับ
ตอนนี้6 ปีตอนนี้ได้ยินข่าวว่าน้องต่อนี่ไปเป็นนักร้องด้วย
นานมาก ก็มีบ้างครับ
มีบ้างนะครับคุณนนท์ก็ เป็นไงบ้างคุณนนท์มีความรู้สึกยังไงเรามารวมทีมกันขนาดนี้แล้ว
รู้สึกว่าคิดถึงครับ
คิดถึง
คิดถึงบรรยากาศเก่าๆด้วย
ครับผม
บรรยากาศเต่างอยใช่มันเป็นอะไรที่แบบว่าไม่รู้ว่าขนลุกอะแบบพอมาเจอกันแล้วรู้สึกว่าแบบ มันตื้นตันอะไรอย่างเงี้ยครับแบบได้มาเจอกันอีกครั้งหนึ่งครับผม
ครับ แล้ววันนี้น้องแน็กจะขึ้นหัวรถไหมเหมือนMV ไอ้ผ่านมาไหม
ไม่ได้ละ <laughs> ไม่ได้ละไม่ได้เหมือนเดิมละ
ได้ไหม ไม่ได้เหมือนเดิมแต่เอาอยู่ข้างล่าง
แก่แล้วแก่แล้ว
แต่ก็เอ้าไม่ใช่ยังอยู่เหมือนเดิมยังไม่แก่ยังไม่แก่
อ๋อยังอยู่เหมือนเดิม
โอเคขอบคุณทีมแดนครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
อ่า
ไอ้21ไอ้ยุไซก่อนครับ
เดี๋ยว
เดี๋ยวก็
เนี่ย
แป๊บนึงกับเต่า
บอกอีกทีนึงก็รอบิ๊กอยู่
โอเค
เดี๋ยวสรุปค่ะ ที่แหลกมองไว้ว่าอีกทางสีขอนแก่นทางแถวแบบ
<laughs>
แถวนั้น มันก็จะมีภู
ครับผม
เพราะว่าเราป้ากันเป็น
เดี๋ยวเรื่อยเบิ่งสักก่อนว่าหม้องใดที่เอื้อยสิง่ายๆแหละเพราะ
อ่า
ค่ะ
ว่า มันเพราะว่าพวกน้องเพิ่นบ่ยาก
อืมครับครับ
ว่าเราได้ตามเรา
รอลูกชายก่อน
รอลูกชายเนาะ
อันนี้เรารอแดนเซอร์ใช่ไหม
ครบแล้วนะฮะ
ทั้งหมดเลยค่ะจะเข้าเป็นรอบเดียวด้วยกัน
อันนี้รอเขาเกือบใส่สีดำ
ก็ เพื่อเหมือนเขา
อ๋อ นี่ค่ะดำขาวแต่ที่จริงก็มีแบบของแนว
แค่สีดำไป
คุณนนท์ครับไอ พอดีคุณพ่อบอกว่าชุดธรรมดาที่กางเกงมีกางเกงขาสั้นมาไหมเมื่อเช้าน้องแน็กแต่งตัวหล่อมากเลยคุณพ่อบอกไอ้กางเกงขาสั้นกับเสื้อดำใส่แว่นน่ะจำได้ไหมที่อยู่เนี่ยใส่ธรรมดาน่ะมีไหมชุดแบบนั้นน่ะ เหรอ ชุดนั้นนะชุดที่เราเต้นเต่างอยที่เสื้อขาวกางเกงขาสั้นนะไหม เนาะ เราไม่ได้เอามาใช่ไหม
ไม่ฟรีสไตล์
ฟรีสไตล์แบบฟรีสไตล์คุณพ่อว่าอยากได้ฟรีสไตล์แบบนั้นสวยมาก เหมือนฝรั่งเลยเมื่อเช้าพี่เห็นน้องแน็กไอ้ยืนอยู่เนี่ยเห็นถ่ายลง TikTok กันอยู่
ก็มีแต่ของแน็กละคนเดียวที่มี
เหรอ เดี๋ยวลองดู
ครับ
เนาะ
เอาค่ะสีเงินเพราะว่า
แต่ใช้เวลานะ
1 เดือนใช่ไหมได้
เพราะว่า
ประมาณเดือนหนึ่ง
สีขาวอะจะไม่มีตัว
สีเงิน สี
ได้เลย
อะไร
อ่าค่ะ
ไปนะเสร็จแล้วนะ
ไป
โดนไปซ้อมกัน คนอยู่ที่นู่นไปเราไปคนเดียวกันไหม ถ้าเราไปคนเดียวกันไหม
สมมติว่าฉันเป็นพี่จินฉันจะอยู่ไหน อ่ะพี่จินอยู่นี่